เก๊าท์ไบค์เกอร์ EP 3 วันนี้ เดี๋ยวเราจะไป จันทบุรี เราไปดูครับ ไปกัน2คันวันนี้ ผมกล่าวว่าเดี๋ยวไปนอนค้างสักหนึ่งคืน เดี๋ยวก่อนจะออกนะครับ เราจะหาข้าวขาหมูกินกันก่อน เราจะไปร้านขาหมูบางแสน ร้านของเพื่อนผมเอง อยู่ที่บางแสนครับ คนนี้น้องแจงนะครับ เป็นเพื่อนผมสมัยเรียนอาชีวะ มาเปิดร้านขาหมูอยู่นี่
วันนี้ไม่ค่อยมีคน ไม่ค่อยมีคน มีอะไรกินบ้าง
มีขาหมู
ขาหมู น่ากิน
เดี๋ยว เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะมีไส้ด้วย
มีไส้ใช่ไหม มีไส้แล้วต้มยำอ่ะ
อะไรนะ
ต้มยำก็มีเหรอ
ต้มยำขาหมูก็
อ่า
ใช่เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะเพราะว่า
นี่ต้มกี่วันแล้วขาหมูอ่ะ
อุ้ยเมื่อวานนี้เองวันต่อวัน
อ๋อวันต่อวัน
ผมอันเนี้ยเป็นนักชิมขาหมูนะ เพราะว่าที่ไหนว่าอร่อยว่าดังอ่ะผมไปชิมมาหมดแล้ว ขาหมูร้านแจงนะครับ อร่อยมากผมพูดเลย แล้วก็เนื้อฉ่ำมาก เขาตุ๋นได้ดีจริงๆ
อ่ะฝากร้าน
ขาหมูบางแสนนะคะขาหมูยั่ว
โอเคครับเดี๋ยวมากินใหม่
ๆสวัสดีค่ะ
บาย
ยังไงก็ฝากขาหมูบางแสนของเพื่อนแจงผมด้วยนะครับ อยู่ที่บางแสนแถวตรงถนนข้าวหลาม อร่อยแน่นอน คราวนี้เราก็เริ่มเดินทางกันต่อ ซึ่ง GPS เนี่ยบอกให้ผมมาไปทางอ่างเก็บน้ำบางพระ แล้วก็เราจะออกไปทางข้างหลังวิ่งไปเรื่อยๆ บรรยากาศแถวนี้ดีครับ อ่างเก็บน้ำบางพระเป็นวิวที่สวย รถน้อย ผมว่าถ้ามาขี่รถเล่นแถวเนี้ย สบายใจ รถไม่ค่อยมีแล้วสามารถพักตามจุดริมทางต่างๆได้ด้วย ผมเปิด GPS ในโหมดของขี่มอเตอร์ไซค์เอาไว้ คราวนี้ GPS อ่ะมันก็จะพาเราไม่ได้ไปตามเส้นทางหลักเท่าไหร่ ส่วนมากจะพาเราเข้าลัดเลาะตามซอยตามซอกอะไรพวกเนี้ย ผมเลยได้เจอกับบรรยากาศสองข้างทางที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ เชื่อไหมครับ มันเพลินมาก มันหยุดเวลาผมไปเลยมันลืมไปเลยว่าเรากำลังขี่รถอยู่ สถานที่ที่ทำให้เราแบบ สบายใจในหัวโล่งไม่คิดอะไร มันคือสถานที่ที่ผมต้องการจริงๆ ผมมาถามเพื่อนตอนหลังว่าตรงเนี้ยมันเป็นตรงเส้นไหนเพื่อนผมบอกว่ามันเป็นทางไปเขาระเบิดของแถวชลบุรีซึ่งเรายังไม่หลุดออกจากตัวชลบุรีเท่าไหร่แต่เรามาทางข้างหลังข้างหลังละริมที่จะไปทางหุบบอนไปทาง หนองใหญ่
แวะอะไรนะ
อะไรพวกนี้ครับ
เก็บอุปกรณ์ก่อน
อ๋อ ตอนนี้เราน่าอยู่ตรง หนองใหญ่นะครับ ฝนตก พักก่อนเลยจอดรถพักก่อนแป๊บหนึ่งรอให้ฝนหยุดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อ น่าจะอีกประมาณสัก100 กิโลเมตรได้ถึงที่พัก คืนนี้น่าจะไม่ได้ไปไหนแล้วก็คงจะอยู่แถวที่พักก่อนแล้วอาจจะหาอะไรกินแถวนั้นแล้วค่อย ไปจันทร์ตอนเช้าอีกทีเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
หลังจากที่เราออกจากปั๊มมานะครับก็จะเริ่มเจอฝนประปราย มีตกเป็นช่วงๆบางช่วงก็หยุด และหลายๆช่วงก็เจอฝนแบบชุดใหญ่เลยแต่ผมก็ยังลุยกันไปต่อเพื่อที่จะได้ถึงเวลา ประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นให้มันทันเวลาเพราะเราก็ไม่อยากขี่มอไซค์แถวนี้ตอนมืดๆหรอก สังเกตดูสองข้างทางสิ ไม่มีไฟเลยสักดวง ตลอดเวลาที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาในทางนี้นะครับ ผมก็ได้แต่มองไปตามทางเรื่อยๆว่าทำไมมันสวย ผมเริ่มรู้แล้วแหละว่าคนที่เขาชอบการขี่มอเตอร์ไซค์ทัวริงอ่ะมันมีความรู้สึกแบบไหน ผมค่อยๆซึมซับมันมาเรื่อยๆตั้งแต่ทริปแรกๆจนทุกวันทุกวันทุกวัน ทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย การขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว มันมีความสุขจริงๆ
ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ จันทบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราจะเข้าที่พักก่อน แล้วก็ไปดูว่า จะทำอะไรต่อแต่ก็คง อาจจะอยู่ตรงที่พักอะเพราะมันติดริมทะเลพอดีแล้วก็อาจจะเที่ยวตรงนั้นแป๊บหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เช้าค่อยออกไปลุยในตัวเมืองจันทร์อีกทีหนึ่งเนี่ยผมรอเพื่อนผมอยู่ข้างหลังอะไม่รู้อยู่ตรงไหนหาไม่เจอเลยเนี่ย เมื่อกี้ได้เจอฝนจะแรงมากแบบตกทั้งตัวเลยครับเราก็ลุยมากัน โอเคเดี๋ยวเราไป ต่อกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่พักกันนะครับก็เป็นชื่อศรีไพลินรีสอร์ทมันจะอยู่ที่หาด คุ้งวิมาน บรรยากาศก็จะเป็น หน้าทะเลแบบนี้เลย วันนี้ดีมากครับไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยมีห้องผมห้องเดียวผมเหมารีสอร์ทอยู่คนเดียวกัน โอเค ก็บรรยากาศก็เงียบๆมีอาหารเช้าให้ราคาไม่แพงมากถ้าจองกับผ่านเว็บพวก Agoda อะไรพวกนี้ผมได้ราคาถูกนะ600กว่าบาท2 คน work ทะเลไม่ได้สวยมากนะครับก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ได้แย่ก็โอเค เหมาะเดินเล่น พักผ่อนได้ คลายเครียดดี เดี๋ยวคืนนี้ผมคงจะพักอยู่ที่นี่แหละแล้วก็พรุ่งนี้เช้าผมจะเข้าไปในเมืองไปตามสถานที่ที่ผมตั้งใจว่าจะไป แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะเป็นไง นี่แล้วหมาลิ้นดำ เย็นนี้ก็กินข้าวกันก่อน ข้าวผัดหมูหมึก หมึกไข่นึ่งมะนาว ทั้งหมด450 บาท ก็โอเคครับ พอกินได้ มีอะไรก็ต้องกิน <laughs> วันนี้วันจันทร์ <laughs> พอตกกลางคืนนะครับที่นี่ก็ได้มีคนมาพักเพิ่มอีก2ห้องถัดจากห้องเราไปซึ่งก็เขาก็พักกันเงียบๆอ่ะแล้วก็ออกมานั่งดูบรรยากาศดูทะเล ตอนกลางคืนอะไรแบบเนี้ยซึ่ง ผมก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็พอถึงเวลาผมก็เข้านอน ก็ได้บรรยากาศซึมซับ อารมณ์ทะเลแบบเต็มที่ แล้วก็6 โมงเช้า ผมก็มีภารกิจตอนเช้าวันนี้ก็คือ ออกมานั่งโง่ๆริมทะเล ซึ่งปกติไม่ค่อยจะได้ออกมาเท่าไหร่ ล่าสุดผมว่ามันน่าจะหลายปีอยู่นะที่ผมแบบ ได้มานั่งอะไรแบบนี้ซึ่งผมว่า มันก็สวยดี จริงๆอ่ะผมมาอยู่ศรีราชาใช่ไหมแล้วก็ จะเจอทะเลตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแหละแต่ก็มันก็ยังแบบอดไม่ได้ที่จะแบบถ้ามาเจอต้องมานั่งเล่นมานั่งดูอะไรเงี้ย ผมชอบความกว้างของทะเล ผมชอบ ภูเขาชอบความแบบยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ค่อยชอบว่ายน้ำทะเลนะผมกลัวผมว่ามันกว้างไป เดี๋ยวเช้านี้ก็จะไปหาอะไรกินก่อนที่ ตัวรีสอร์ทเขามีอาหารเช้าให้ใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อนผมเขาเอาเครื่องดริปกาแฟมาเราก็จะดริปกาแฟกินกันนิดนึงอันนี้เป็นความฝันของผมเลยนะแบบว่า มาท่องเที่ยวแล้วก็นั่งดริปกาแฟอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะแบบ ไปเที่ยวประมาณแบบว่า ในป่าอะไรเงี้ยแล้วไปนั่งดริปกาแฟกินกันอะไรเงี้ยครับแต่นี่เป็นความฝันของกลุ่มเลยว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบว่าดริปกาแฟกินกันตอนเช้านะหรืออะไร แล้วเดี๋ยวพอเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะไปกันต่อที่ ผมจะไปอาสนวิหารน่ะที่อยู่ของจันทบุรีอ่ะที่สวยๆใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวผมจะไป หาดตรงโค้งคุ้งวิมานเอ้ยไม่ใช่สิ เนินพญาหงส์สิต้องไปเนินพญาหงส์ตรงนั้นจะมีโค้งสวยจะไปถ่ายรูปตรงนั้นนิดนึงแล้วก็ไปกินเย็นตาโฟกั้ง ที่ตลาดจันทบุรี แล้วก็ ถ้ามีเวลาอาจจะแวะไปที่ไหนสักที่สองที่แต่ต้องดูก่อนว่าเราจะมีเวลาขนาดไหนเพราะวันนี้ผมกะว่าสักประมาณบ่ายสอง ก็น่าจะแบบ ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วจะได้ไม่เลิกไม่ถึงบ้านมืดมาก แต่ทะเลโคตรสวยเลย แล้วเราก็เริ่มมานั่งดริปกาแฟกัน เพื่อนผมเขาจะเป็นสายดริปเขาจะมีอุปกรณ์แบบเยอะมากมีทั้งเครื่องชง มีทั้งกาน้ำร้อนมีทั้งเครื่องบดอะไรหลายๆอย่าง ผมมาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอกแต่ก็ ชอบกิน พอเรากินกาแฟที่มันเป็นกาแฟสดจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกเลยว่ามันอร่อยมาก มันมีความเปรี้ยวนิดๆมันมีความมี เขาเรียกอะไรฟรุตตี้ผลไม้หน่อยๆอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มีความคาเฟอีน สดชื่นจริงๆ เราไปหาอะไรกินครับ รีสอร์ทที่นี่วันนี้มี3ห้องถ้วนนะครับรวมเราด้วย นี่ไง น้องมาพอดีเลย ใช่
เข้าฝั่งนี้ทะเลแบบ
ถนนโล่งมากวันนี้ไม่มีคนเลย สองฝั่งเลย น้องเหมียว เจอน้องแมว เหมียวทำอะไรลูก แมว แมว ทำอะไรครับ กินข้าวกันไป เรามาถึงแล้วนะครับ เราหาอะไรกินกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ได้อาหารเช้าแล้วนะครับก็คือเป็น breakfast ผมสั่ง breakfast ไปก็จะมีที่นี่จะมีเป็นข้าวต้ม แล้วก็เป็นอะไรนะ ข้าวผัดแล้วก็ breakfast แล้วก็มาม่า <laughs> ขอบคุณครับ อันนี้ผมซื้อมาม่าไว้แล้วก็ขอน้ำเขาเพิ่มขอน้ำเขาก็โอเคแล้วก็มีกาแฟให้แก้วหนึ่ง น้ำส้ม อยู่ในอาหารเช้า โอเคครับ enjoy ครับ
ศรีไพลินรีสอร์ทจะให้ดีจองกับ Agoda มาถูกมากครับ
ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์แล้วนะครับเดี๋ยวเรา จะไปกันที่วิหารพระนางมาริอากัน ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงโอเคครับไปกันเลย
จันทบุรีนะครับผมว่าเป็นเมืองที่ถนนหนทางอะทั้งเมืองดีมาก ไปตรงไหนอะจะเจอแต่ลาดยางตลอด แล้วส่วนมากเนี่ยสองข้างทางอะเขาจะเป็นป่าเป็นเขา แต่แม้กระทั่งในโซนติดทะเลนะครับหลังๆยังเป็นเขาเลย ตอนนี้ผมได้มาถึงโบสถ์ที่สวยที่สุดในจันทบุรีแล้วนะครับ ยอมรับเลยวินาทีแรกที่เห็น ตื่นตามาก
ตอนนี้ผมอยู่ที่โบสถ์ วันทามาริอานะครับหรือโบสถ์พระแม่วันทามาริอา ตรงนี้ที่อยู่ริมปากน้ำจันทบูรณ์เลยจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะสะพานอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านตรงนั้น เดี๋ยวลองดูนะครับผมว่าจะลองเข้าไปข้างในไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าไปถ่ายได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกัน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมได้มา ที่วิหารนี้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เข้าไปถ่ายข้างใน แต่ว่าข้างในเขาจะไม่ให้ถ่ายเซลฟี่คู่กับ สถาปัตยกรรมนะ คือถ้าถ่ายเปล่าๆเขาให้ถ่ายได้ แล้วก็อาจจะต้องแต่งตัวมิดชิดนิดหนึ่ง มีคนมาตลอด แต่สวยมากครับข้างใน คือมันเป็นสถาปัตยกรรมแบบ ชาวคริสต์จริงๆ ผมว่าสวยจริงๆ โอเค เดี๋ยวหลังจากตรงนี้แล้วเราจะไป เนินหงส์ร่อนกันต่อ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเนินนางพญา เป็นจุดแลนด์มาร์คของจันทบุรีเลย ซึ่งจะเป็นโค้งเลียบชายหาดที่สวย ติดอันดับเลยนะครับ ผมว่าติดอันดับในประเทศเลย อาจจะมีโค้งอื่นสวยกว่านี้ แต่ตรงนี้ก็สุดยอดแล้ว สาย biker ทุกคนที่จะมาผมแนะนำเลยนะครับ ตรงนี้ต้องมาขี่และต้องมาถ่ายรูป มาเป็นจุดที่ดีจริงๆ
ตอนนี้ผมขึ้นมาถึงจุดชมวิวเนินนางพญาแล้วนะครับ เป็นจุดถ่ายรูปวันนี้คนเยอะมาก มีทัวร์รถทัวร์เต็มเลย วันนี้ทัวร์ลงทัวร์ลง หลักๆตรงนี้ก็จะเป็น จุดถ่ายรูปนะครับ จะเป็นโค้งที่สวยที่สุดละของจันทบุรี ทุกคนก็ได้นิยมมาตรงนี้กัน ลองดู เป็นเวิ้งใช้ได้เลย เวิ้งที่สวยมาก เนี่ยเวิ้งนี้ก็สวย
โอ้มากับเอฟนี่พวกกุญแจมีทุกลายเห็นเอียด
แล้วก็ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์กนะครับ ผูกกุญแจน่าจะเป็นแบบเหมือนเกาหลีอะมั้ง ผูกกุญแจแล้วจะรักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนผมก็ผูกหลายคนแล้วนะไม่รอด <laughs> โอเคจุดนี้สวยครับ จุดนี้ดีมากเลย เดี๋ยวก็ เนี่ยผมมาตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะไป ไอ อ่างไอตรงปากน้ำประแสเพราะว่ามีเพื่อนนัดกินข้าวไว้ที่นั่นก็คือเพื่อนที่ระยองเพลินว่าเขาเห็นว่าเรามาพอดีก็โอเคนัดกินข้าวกันบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวไป ปากน้ำประแสกันอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายแล้วค่อยกลับบ้านครับ แล้วก็อย่าลืมครับเราต้องมาถ่ายรูปตรงจุดนี้ ผมมากินข้าวที่ร้านบ้านปลาประแส ที่นี่จะเป็นร้านที่ขึ้นชื่ออยู่ตรงนี้นะครับจะติดกับปากน้ำประแสเลยถ้าเลยไปข้างหลังนิดนึงก็จะเป็นเรือรบประแสที่เขาจอดทิ้งไว้อาหารรสชาติดีปลาสดเพราะว่ามันติดปากน้ำประแสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของ คุณภาพสินค้าเลย และก็ต้องขอบคุณกิฟด้วยที่พาผู้หิวโหยทั้งสองคนมาเลี้ยงข้าวนะครับขอบคุณมากครับ การเดินทางมาจันทบุรีในครั้งเนี้ย ผมก็ได้รู้สึกว่าตัวเอง up skill level ในการขี่มอเตอร์ไซค์มากขึ้น ผมไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ไกลแบบนี้เลยนะ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ สามารถเอาชนะใจตัวเองได้ขี่ไปเรื่อยๆ ตามที่ตัวเองต้องการ และขอบคุณเพื่อนป้องจากแก๊งเก๊าท์ไบค์เกอร์มากที่ อุตส่าห์ยอมไปกับผมนะครับคือผมก็งอแงจะไปด้วยแหละทริปเนี้ย สุดท้ายนะครับ ถ้าเราชอบอะไรอ่ะ ให้เราลงมือทำเลยไม่ต้องรอเวลาถ้าสิ่งนั้นมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเราลงมือทำได้ทันที แล้วเราจะค้นพบว่าสิ่งที่เราทำอยู่ มันคือความสุขจริงๆ เปิดวาร์ปร้านลับของผมอีกร้าน ร้านเนี้ยจะเป็นเกาเหลาเครื่องใน ซึ่งอยู่ที่บางทรายขากลับอ่ะก่อนจะกลับกรุงเทพทุกครั้งอ่ะผมจะต้องแวะมากินเกาเหลาที่ร้านนี้ก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน เกาเหลาร้านนี้จะเป็นเกาเหลาเครื่องในนะครับแล้วก็จะใส่ผักกาดดองไปด้วย อร่อยมากและที่สำคัญคือ มันจะมีรสหวานอยู่ข้างในของมันอยู่แล้วแต่ผมชอบ เพราะว่าผมก็เติมเนี่ยน้ำจิ้มอันเนี้ยเข้าไปตลอดทุกครั้งเวลาที่กินอร่อยมากถ้าใครมาบางทรายอย่าลืมแวะนะครับเกาเหลาบางทรายลอง search เลยขึ้นแน่นอน แล้วทั้งทริปเนี้ยผมไปกลับใช้ระยะทางทั้งหมด611กิโลเมตรนะครับ ใช้งบประมาณในการเดินทางทั้งหมดก็น่าจะประมาณสัก 1,200 บาทถ้าตีเป็นค่าน้ำมันน้ำมันประมาณ8ลิตรที่หมดไปก็320 บาทแล้วก็รวมเป็นค่าห้องค่ากินอะไรพวกนี้ซึ่งไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ รวมๆแล้วเบ็ดเสร็จอยู่ใน 1,200 บาท ถ้าใครสนใจจะไปเที่ยวจันทบุรี ลองไปดูนะครับใช้งบได้ไม่เยอะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเพลินๆถนนดีทางดีแน่นอน และยังไงก็ฝากติดตามเก๊าท์ไบค์เกอร์ ถ้ารักก็กด love กดไลค์กดแชร์ให้เก๊าท์ไบค์เกอร์ด้วยครับขอบคุณมากครับ